บิ๊กป้อมเตรียมผงาดขึ้นนั่งนายกรัฐมนตรี หลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 5-4 รับคำร้องสสฝ่ายค้าน 172 คน ขอให้ตีความวาระ 8 ปีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ต้องสิ้นสุดความเป็นนายกรัฐมนตรี และให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยออกมา คาดว่าจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้ ย้อนไปเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2565 นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีเคยให้สัมภาษณ์ว่า หากศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ก็ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีแทน รวมกับคณะรัฐมนตรีที่เหลืออยู่ แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ก็ยังมีอีกตำแหน่งคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่ไม่มีข้อกำหนด 8 ปี หากเป็นเช่นนั้นพลเอกประยุทธ์ก็นั่งเป็นลูกน้องพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์เองก็เคยมีคำสั่งไว้ว่า กรณีไม่อยู่หรือปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ ให้พลเอกประวิตรเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนอันดับที่ 1 ขอแสดงความยินดีกับรักษาการนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทย
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand